สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำชัยเด้อครับ อู๋นำชัยจะพาพี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ แนวทางนำทางรวยเนาะครับผม มาตามแนวทางหลังเลขออกเนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดนะครับผม แนวทาง พยายามตามหาแนวทาง FC ทุกคนนะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันๆ นำกันครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำชัยอยู่ตลอดเนาะครับ ขอให้โชคให้หมานร่ำรวยเนาะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำชัยจนจบคลิปเนาะครับผม สู้ๆ กันไปเนาะครับ เลขอะมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ เป็นธรรมชาติของแนวทาง อย่าเพิ่งท้อนำกันนะครับผม สู้ไปนำกันก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำชัยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ ทุกวันก็ต้องเป็นวันของเฮาเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาตามของอาจารย์พานทองเนาะครับผม เลขก็เข้าตรงๆ เลยเนาะครับผม อาจารย์พานทอง 85 เนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ เลขอาจารย์พานทองก็มีเข้ามีหลุดได้คือกันครับผม แต่งวด 16 ธันวาคมนะครับผม เข้าตรงๆ เลยครับ เป็นแนวทางนะครับผม เลขล่างนะครับผม 85 สองตัวท้ายครับผม ของอาจารย์พานทองเข้าตรงๆ นะครับผม เอาครับ ขอบคุณอาจารย์พานทองนะครับ ที่ให้แนวทางอู๋นำชัยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังทางช่องเนาะครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ อู๋นำชัยจะพาพ่อแม่พี่น้องติดตามแนวทางตัวเลขของอาจารย์พานทองนำกันเนาะครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ครับ
อาจารย์ครับ อู๋นำชัยสวัสดีครับ
ครับ
อยู่ดีสบายบ่ครับ
ครับ อยู่ดีสบายอยู่ครับ
โอ้ เสียงแหม คือยังคนหัวแต่ตื่นเลยครับ
บ่ได้นอนเลยล่ะครับ
โอ้ บ่ได้นอนเลย
ครับ นอนเล่นซื่อ
<laughs> นอนเล่นซื่อๆ ครับผม
ครับ
เลขอาจารย์เข้า 85 ตรงๆ เลยเนาะครับ โอ้ สุดยอดครับผม
ครับ
งวดนี้มาตรงๆ ครับผม
ครับ
โอ้ เดือนนี้มีอีกเด้อครับอาจารย์ เป็น 30 ธันวาเนาะครับ
ครับ
โอ้ มาลุ้นต่อกันอีกเนาะครับ
เอา อยู่บ้านหนาวบ่
ก็เป็นฮูบหนาวอยู่ครับ ทางพุ้นหนาวบ่ครับพ่อ
บ่หนาวลูก บ่หนาว
คือบ่หนาวเนาะทางพุ้นเนาะ
อีกบ่กี่มื้อดอกก็หนาวแล้ว
อีกบ่กี่มื้อก็หนาวแล้ว
กรุงเทพฯ ชลบุรี หนาวหมดแหละ เขตอันนี้
ครับ
แต่ว่าอยู่บ้านหนูหนาวบ่
เป็นฮูบหนาวอยู่ครับพ่อ ยามมื้อคืน
เออ อีกวันสองวันอีกมันก็หนาวปกคลุมหมดแล้วล่ะ
ครับ หนาวปกคลุมหมด เป็นฮูบหนาวคักแล้วครับพ่อมื้อนี้
ครับ
ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะครับ
ใกล้ปีใหม่แล้วลูก เดี๋ยวสิเอาเงินใส่ปีใหม่นี่เด้อ
ครับพ่อ เงินใส่ปีใหม่ เอฟซี ครับ ถูกทุกคนเนาะครับ
ครับ ซื้อนำเด้อหนูเด้อ
ครับพ่อ
ครับ
โอ้
พอได้มีเงินเที่ยว
พอได้มีเงินเที่ยวครับผม
ครับ เอาเด้อ บัดนี้เด้อ
ครับ
วิ่ง 4 หลัก 10
วิ่ง 4
บน
หลัก 10 บนเนาะครับพ่อ
ครับ
10 บนครับ
จับคู่สามตัว
จับคู่ ครับผม
847
847 ครับ
ครับ เอาล่างตัวนี้
ล่างครับ
ครับ ล่าง วิ่ง 5 หลัก 10
วิ่ง 5 หลัก 10 ครับผม
ครับ 59 เม็ดเดียวครับ
จับคู่ 59 เม็ดเดียวครับผม
ครับ
อาจารย์เน้นให้ตัวใดแน่เนาะครับ สองตัวนี้
ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ เน้นทั้งหมดเลย มันก็มาหมดซุตัวแล้วครับ <laughs>
รถพ่อหนูเนี่ย 59 บ่แม่นบ่
ครับ
เออ
บ่แน่เนาะครับ
59 มาเต็มๆ เลย
โอ้ 59 มาเต็มๆ
แม่หนูเนี่ย บอกพ่อหนูนำ
ครับ
59 มาเต็มๆ เลย บอกเงี้ย
บ่มีพลาดเนาะครับ
พ่อเขาบอกแล้ว บอกงี้นะ
ครับพ่อ
ครับ
โอ้ กินข้าวแลงกับหยังนะครับทางพุ้น
กินผัดกะเพราลูก
ผัดกะเพรา
ครับ
โอ้ แซ่บบ่ล่ะพ่อ
ครับ แซ่บอยู่ครับ ผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
ครับ
นอนจักทุ่มแล้วครับพ่อคืนนี้
ประมาณ 4 ทุ่มอะลูก
โอ้ นอนดึกอยู่ดีครับ
ครับ ตื่นตี 1
เอา คือตื่นเร็วเลยพ่อ
ไปเฮ็ดงานเด้ลูก ไปเฮ็ดขนมเด้
อยู่โรงงานบ่ครับ
ว่าล่ะ อยู่ในตลาดนี่ล่ะ
ตี 1 เลยบ่ครับพ่อ
ครับ ตื่นตี 1 ก็ไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดขนมลูก
โอ้ย พักผ่อน 3 ชั่วโมงหนึ่งพ่อ
ครับ
โอ้ บ่ค่อยมีเวลาตัวนี้เนาะพ่อ
ครับ
ขายดีบ่ครับพ่อขนมครับ
ก็พอได้ขายอยู่ลูก
ครับ
เศรษฐกิจมันบ่ดีตอนนี้ ตะกี้โอ้ ขายดีแล้ว
ครับ
นึ่งข้าวเทื่อละเจ็ดหวดแปดหวด
เดี๋ยวนี้เป็นไงพ่อ
มื้อละ 3 โล
<laughs> โอ้
เอา บอกเอฟซีนำเด้อ ว่าเขาซื้อเลยหวยตัวนี้
ครับ ครับ บ่ มีหยัง พลาดแล้ว ครับ ฝากเอฟซีบ่ครับพ่อ
ครับ
โอ้
ให้เอฟซีซื้อไว้นำ
ครับ เอฟซีซื้อไว้ด้วยเนาะพ่อ
ครับ บ่ต้องตัดเลยหวยตัวนี้ บ่ต้องตัดเลย
ครับ
ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องกลับ
ล่างชัวร์
ครับผม เม็ดเดียว
บนชัวร์ ครับ
ครับ เอ้า อู๋นำไชยก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เด้อครับ
ครับ
ครับ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีสำบายเด้อครับพ่อ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เอาครับ ก็ได้ตามของอาจารย์พานทองเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม วันที่ 30 ธันวาคม 2566 เนาะครับ วิ่ง 4 หลัก 10 บนครับ จับคู่ 8 4 7 ครับ ล่างวิ่ง 5 หลัก 10 จับคู่ครับ 59 เม็ดเดียวครับผม อย่างละเม็ดเนาะครับผม ในคืนนี้ครับ เน้นทุกตัวครับผม 8 4 7 กับ 59 ครับผม เน้นตรงๆ เลยเด้อครับผม อาจารย์พานทอง งวดก่อนก็เข้า 85 เนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ อาจารย์พานทอง เอาครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากให้เอฟซีทุกคนนะครับผม ให้อยู่ดีมีแฮง ถูกหวยรวยเงินเนาะครับผม ปีใหม่แล้ว อยู่ดีสำบายทุกคนเด้อครับ สุขภาพแข็งแรง ร่างกายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ